สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจบองดำอินดี้ด้วยแล้วกันครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านอะไร ตำบล เขาเรียกอะไรตะกูกนะตำบลตะกูกอำเภอขวาวศรีนครินทร์ครับ จอดรถตรงหน้าสำนักงานแมกนัม sound ออดิโอสุรินทร์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกลางแจ้งครับผมนะ ก็จะไม่รู้ว่าแกออกงานด้วยหรือเปล่านะเห็นปิดร้านอยู่นะครับนะ ก็เป็นร้านน่าจะเป็นร้านขายเครื่องเสียง มือสองด้วยนะครับ ก็วันนี้ ที่บ้านอะไรก็จะมีงานบวชประมาณสีนาคนะครับแล้วก็จะมีที่บ้าน ตากแดด อีกแล้วบ้านโพคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน เดี๋ยวขออนุญาตฝากรถหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมเครื่องเสียงในงานบวชงานนี้ก่อนนะเห็น แต่เขาปิดอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะเปิดเสียงได้ไหมนะครับ รอทำการแห่ครับผม พาชมคร่าวๆแล้วกันถ้าเจ้าของเสียงเปิดไม่ได้นะเครื่องเสียงเปิดไม่ได้ก็ ชมคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน โอ้แดดก็ร้อนเลยพี่น้องเนาะ ร่มผมเป็นยัง ถึงแล้วครับเป็นชุด 4x4 ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้อันนี้เป็นเครื่องของบ้านเจ้าภาพ
ใช่ครับ
เจ้าภาพเองแต่เจ้าภาพไม่เปิดงานตัวเอง
ผมเพิ่งผ่าตัดมาครับ
เป็นอะไรครับพ่อ
เป็นมะเร็งครับ
เป็นมะเร็งอันนี้คุณพ่อเล่นนานยังครับ
โอ้เล่นนานแล้วครับ
กี่ปีแล้วพ่อ
น่าจะเป็น10 ปีแล้ว
อันนี้เป็นสูตรอะไรครับนี่ตัวนี้
ไอ้นู้นเทอร์โบครับ
เทอร์โบเนาะ
แบนพาร์ทด้วย
ครับเทอร์โบกับ bandpass แล้วดอกลำโพงเหรอครับพ่อ
ดอกลำโพงของ PA 18844 เป็นโครงปั๊มนะครับ
ครับผม ครับผมเสียงกลางเหรอพ่อ
เสียงกลางเป็นของ P Audio เหมือนกัน
ยังปันนู้
ครับ
อันนี้เป็นบวชลูกชายไหมพ่อ
ใช่ครับ
เป็นบวชลูกชายเนาะ
ใช่
ก็เลยเอาเครื่องของอีกเจ้าหนึ่งมาลงแทนเพราะพ่อสุขภาพไม่ดี
ใช่ ใช่
อ๋อ
ยกอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลย
ครับผม แล้วพวก power เป็นตัวไหนครับพ่อ
power เป็นตัวไหนอ่ะ
power เป็นของ
ผมรบกวน <laughs> คุณพ่อนิดหนึ่งครับ นี่ฮะเป็นชุดของคุณพ่อเลยนะครับนี่ มีทั้งหมด8ใบ bandpass กับเทอร์โบนะครับ
กลางก็8 ใบ16 ดอก
16 ดอกเสียงกลางก็ 16 ดอก
2 2 คูณ 1
ครับผม2 คูณ 1เนาะ
1,100นะ
นี่ฮะ โอ้แกได้บวชลูกชายครับเดี๋ยวให้ดูป้ายนะครับ เป็นของ พ่อนาคพีทนะครับนะ
เป็นของอะไรนะรอยัล
อ๋อรอยอน ทั้งหมดเลย
902ตัวแล้วก็1,200ตัวหนึ่งแล้วเป็นโซยูเทค80,000หรือ8,000เนี่ยตัวหนึ่ง
ครับ ครับครับ
เล่น3ทาง
อืม พวกครอสพวกอะไรนะพ่อ
ก็ เป็นอนาล็อกนะ
อืมครับผม
แต่จำยี่ห้อไม่ได้แต่มิกเซอร์ก็ Behringer
ครับ
EQ ก็ Behringer 2ตัวเป็นของมอนิเตอร์กับเล่น
อืม แสดงว่าปกติถ้าพ่อไม่มีปัญหาสุขภาพคือรับงานทั่วไป
ใช่ครับ
รับงานเครื่องเสียงทั่วไปโอ้สุดยอดเลยครับเดี๋ยวถ้างั้นผมขออนุญาตไปสัมภาษณ์เขาต่อแล้วกัน
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพ่อขอบคุณมากครับ มาเดี๋ยวเรามาคุยเจ้าของเครื่องคนนี้ อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีมงาน
พันธมิตร พันธมิตรใหม่ครับทีมงานพันธมิตรใหม่
พันธมิตรใหม่
ใช่ครับผม
อาจารย์อยู่ที่บ้านไหน
อยู่ที่บ้านตากแดดครับ
อ๋อตากแดดก็มีงานบวช
ใช่ใช่ครับมีครับมีหลายเจ้าเลยแต่ว่ามาลงนี่
แต่ มาลงนี่เนาะ
ใช่ครับผม
อาจารย์ชุดใหญ่ของอาจารย์มีไหม
ก็ประมาณนี้ครับอันนี้เต็มใหญ่สุดแล้ว
อ๋อก็คือใหญ่สุดก็คือ 4x4
ใช่ครับอันนี้ใหญ่สุดแล้วใช่ครับ 4x4 เพราะ
อาจารย์เล่นนานยัง
เกือบ10 ปีแล้วครับ
เกือบ10 ปีแล้ว
ใช่ครับผม
แต่ก็คือไม่อยากเล่นใหญ่กว่านี้แล้วหรือว่าไง
ไม่อยากครับเพราะว่า เท่านี้ก็โอเคแล้วผมว่านะไม่ได้อยากรับงานเยอะกว่านี้แค่รับงานทั่วไปก็พอแล้วครับ
อ่ะ อ่ะ อ้าวอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้างั้นตรงนี้มีอะไรบ้างครับอาจารย์อ่ะแนะนำเลยครับผม
ก็เดี๋ยวผมแนะนำ power amp ก่อนดีกว่านะครับ power amp ตัวขับ
ครับผมอ่ะ
low นะครับจะเป็น Tarp Mega 9002 ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าเลย
อ่ะ
ไม่ใช่ 9002 Pro นะครับ
ครับผม
แล้วก็กลางแหลมก็จะเป็น Master Design MP 3004 นะครับ
อ่ะฮะ
ส่วนprocessor ผมจะใช้ของ DBX
ครับผม
ตัว PA Plus นะครับแล้วก็มี
ครับ
Micro Eurotech
อืม
ตัวนี้ก็คือตู้โหลดปกติครับตู้โหลดส่วน
ครับผมครับผม
mix จะเป็น Behringer
อ่า
Analog นะครับ Seni X 1222 USB นะครับก็ประมาณนี้ครับหลัก
ครับผม ครับผม แล้วส่วนตู้ลำโพงล่ะครับอาจารย์
ๆส่วนตู้ลำโพงนะครับตู้ low นะครับตู้ low ก็จะเป็น แผ่นดินไหวห้องโค้งของอาจารย์ปัญญาวันไทยเจ้าดังในสุรินทร์นี่แหละ
อ่า ครับผม
ครับผมจะเป็นห้องโค้งดอกลำโพงจะเป็น Challenger ตัว 1,200 วัตต์ครับผม
ครับ อ่าฮะอือฮึ
ส่วนดอกกลางตู้กลางแหลมก็คือทำเองเป็นดอก 200S แล้วก็แหลมตอง8ครับผม
อืม ไอเซตนี้ไอตู้แผ่นดินไหวนี้ครับของอาจารย์กี่ปีแล้ว
ประมาณนี้ครับผม 8 ปีเหมือนกันครับทำพร้อมเครื่องเลย
แสดงว่าเซตนี้อยู่กับอาจารย์8 ปีเลย
อยู่ 8 ปีเลยครับตัวนี้อยู่มานานมากยังไม่เคยเปลี่ยนครับผม
ยังไม่เคยเปลี่ยนสูตรไหน โอ้โห
ยังไม่เคยเปลี่ยนครับใช้มาตั้งแต่แรกเลยยันตอนนี้
ดอกลำโพงก็อยู่กับอาจารย์ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อยู่แบบนี้เลยครับไม่เคยพังไม่เคยอะไรครับ
โอ้
ใช่ไม่เคยพังไม่เคยอะไรผม เปิดไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
อ่า
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นผมถามอาจารย์แบบนี้
ครับผม
ในละแวกแถวแถวบ้านเราเนี่ยเซตนี้อาจารย์รับงานเท่าไหร่
รับงานผมจะตีเป็นอย่างเช่นงานบวชอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
2 วัน3เอ้ย3 วัน2 คืนอย่างเงี้ยผมก็จะรับที่ประมาณ
อ่า
4,000 up ถึง 4,500อะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่รูปแบบงานบางรูปแบบก็มีเล่นดนตรีอะไรประมาณเนี้ยผมก็จะแยกชุดนี้ไปก็จะตีเพิ่มไปประมาณนั้นครับ
อ่าอ่า อ๋อ
ไม่แพงครับไม่แพง4,000 ไม่แพงถูกมาก
ครับผม ถือว่าโอเคครับราคากำลังดี
ใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตฟังเพลงเลยดีกว่าครับอาจารย์อ่ะ
ได้ครับผมสักครู่นะครับ
มา เดี๋ยวมาฟังเพลงกันครับผม
เพลงนี้เนาะ
ครับผม
พ่อนาคเอ๋ยทำใจให้ดีแม่นาคก็มีพ่อนาคนี้ก็อยู่ จะคิดอุ้มโช จะคิดอุ้มโชเสริมส่ง บวชลูกจนเป็นองค์ ในแน่นอน จะเข็นใจ ทำไร ทำนา กู้เงินเข้ามา ไม่ อนาทร พอรวบรวมเงิน เอาไว้ เป็นก้อนเห็นลูกผมจีวรพ่อก็ชื่นอุรา พ่อนาคจ๋า อย่าร้องไห้เลยปล่อยจิตอย่างเคยนาคลูกเอ๋ยฟังมา ทำขวัญแก้วตาทำขวัญแก้วตาเสียงครวญ นี่ก็เวลาจวน ใจ ไป ผู้หญิงคน ที่นาคชอบขอ เขามา คอยรอ ช่วย ปลอบใจ ถ้าหาก3 เดือนเขารอได้ แม้ลูกศึกเมื่อไร พ่อจะให้ แต่งงาน เมื่อเขามีนางรำวง พ่อนาคก็คง จะประสงค์หมายมัน จะคิดประชัน จะคิดประชันขันแข่ง พ่อก็มีใบแดง เป็นปึกหนา จะเข็นใจ รอยจิตล้วนเล นั้น นะลิเก ของเราก็มา บวชลูกทั้งที ต้องให้มี สง่า ทั้งเครื่องขยายไฟฟ้า ดังแจ่มจ้า สุขใจ
เสียงดีมากเลยครับผม กำลังพอดีเหมาะเลยครับนะประมาณนี้นะ
พ่อ นา ก็คง
3 ทาง
จะประสงค์หมายมัน จะคิดประชัน จะคิดประชันขันแข่ง พ่อก็มีใบแดง เป็นปึกหนา จะเข็นใจ ปล่อยจิตกังวล บีบี อิเล็กโทน ของเราก็มา บวชลูกทั้งที ต้องให้มีสง่า ทั้งเครื่องขยายไฟฟ้า ดังแจ่มจ้า สุขใจ ผ่านไปนะฮะหนึ่งงานเพลงกล่อมใจนาคนะครับ
ชุดเล็กแต่เสียงดีไม่ธรรมดาเลยอาจารย์
ก็ประมาณ
ปิดเสียงเลยครับผมปิดเสียงเลยครับ
นี้ครับปิดเลยนะครับ
สุดยอด โอ้โห นะฮะใครที่ต้องการชุดแบบประมาณนี้กำลังดีนะครับติดต่อทีมงาน
พันธมิตรใหม่ครับพันธมิตรใหม่ใช่ครับ
พันธมิตร ครับ Facebook มีไหมครับอาจารย์
มีครับ Facebook เป็นตัวภาษาไทยนะครับปรีดีธนพัฒน์ ปรีดีธนพัฒน์ครับผม
ปรีดีธนพัฒน์
ใช่ครับ
แล้วเบอร์โทรล่ะครับอาจารย์
เบอร์โทรนะครับ 082 369 3696 ครับ
ครับผมขอบคุณทีมงานพันธมิตรใหม่นะครับบ้านตากแดดเนาะ
ใช่ครับผมพันธมิตรใหม่บ้านตากแดดครับผม
ครับผมอยู่บ้านตากแดดตำบลตะกูครับผม
ตำบลตะกูกอำเภอขวาวศรีนครินทร์ครับผม
ครับผมนะดีใจได้มาเจอครับผมนะเพราะรู้สึกว่าที่นี่เขาจะเป็นบวชหมู่ครับช่วงนี้ก็ขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยแล้วกันเนาะที่เอื้อเฟื้อให้ถ่ายทำครับผมและขอบคุณเจ้าของเครื่องด้วยครับขอบคุณมากคัรับสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากคร บ